ไม่แปลกใจหลายคนแห่ทักที่ใบหน้า มิวนิษฐาไปร่วมงานแต่ง โน้ตกับแพทริเซีย ทำหลายคนโฟกัสที่หน้า เป็นครอบครัวเล็กๆที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ ของนางเอกสาวมิวณัฐฐากับสามีแสนดี เซนทราพุทธ คูหาเปรียมกิจ ที่ตอนนี้มีลูกสาวคนเดียวน้องมาริน อายุหนึ่งขวบ มีพัฒนาการที่ดีสมวัย และเริ่มเรียนรู้สนใจกับสิ่งต่างๆรอบตัวแล้วโดยเฉพาะพวกการ์ตูนต่างๆ จะเห็นน้องมารินมีตุ๊กตาตัวเก่งติดตัวไปตลอด แม่หมิวอยากให้ลูกสาวได้สนุกสนานไปกับแสงสีของต้นคริสต์มาส จึงได้ให้น้องมารินแต่งตัวสุดน่ารักเป็นเดรสฟูฟ่อนสีทองสุดคิ้วร่วมงานเปิดตัวต้นคริสต์มาส ล่าสุดหมิวนิษฐาก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานแต่งแพทริเซียกับโน้ต ได้ควงคู่ไฮโซเซนไปด้วย และได้ถ่ายภาพคู่กับบ่าวสาวเป็นที่ระลึก ทางไฮโซเซนก็ได้โพสต์ภาพกับบ่าวสาว พร้อมระบุแคปชั่นว่ามีความสุขมากๆ รีบมีหลานเร็วๆนะคะ หลังจากที่ได้โพสต์ไปนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาโฟกัสที่ใบหน้าของหมิว เพราะเธอนั้นดูมีออร่าแบบสุดๆ สวยไม่ส่าง แม่เลี้ยงลูกเอง หน้าแม่ก็ไม่โทรมเลยค่ะ เพราะออร่าของเธอนั้นเปล่งประกายมาก